สวัสดีครับวันนี้เราจะไปวิ่งนะครับกับ โปรวิ่งครับ เอาเราจะวิ่งไหนครับวันนี้
วัดถ้ำสวรรค์
สวรรค์อะไร
เกษมสุข
เกษม มีความสุขมาก
วัด
อืม
ถ้ำเกษมสุขสวรรค์
ครับจากที่คลิป ไม่ได้ทำนานนะครับได้มาทำคลิปกัน อี พี ที่ สี่ Brother ศักดิ์สยามรันนะครับ นี่ดูชื่อก่อนครับ ดูนักวิ่งอันนี้วิ่ง วันนี้กี่โลครับ
ร้อยเมตร
ร้อยเมตรโอ้โหจะไปจะวิ่งคำหอกแล้วมั้ยเนี่ย อันนี้สายล่ารางวัลครับล่ามาเยอะปีนี้ได้ประมาณสัก ห้าถ้วยแล้วครับ ถึงป่ะ
สอง
ได้สองถ้วย อ่าเดี๋ยวพาดูบรรยากาศวิ่งนะครับ ก็นักวิ่งเยอะครับวันนี้ นี่คนละขับอยู่ด้านหน้าสามคนนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เถินนะครับมาดูวัดสวยงามเยอะครับ
วัด
อำเภอ อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ นี่อำเภอครับ
ยังไงมั่งเป็นยังไง
อ่าตอนนี้เราจะไปวัดแต่เปลี่ยนใจนะครับไปน้ำตกแทน หลายใจครับ
แม่กะ
น้ำตกแม่กะ กะไปกิโล อันนี้ไม่ได้ศึกษาเส้นทางนะครับบอกว่าประมาณสักสิบกิโล จากจะวิ่งวัดไปวิ่งน้ำตกกันเนี่ยบรรยากาศน่าจะดีกว่า
แปด
ก็เปลี่ยนเส้นทางครับ น้ำตกแม่วะสิบกิโล นี่เข้ามาในหมู่บ้าน แม่วะนะครับ ดูวิถีชาวบ้านนะ ก่อนจะไปที่น้ำตกนะครับเราจะไปวิ่งที่น้ำตก นี่มาที่บ้านพดุงราช รังสรรค์หมู่บ้าน เออ บรรยากาศก็ ทางไม่ค่อยกว้างเลย ยินดีต้อนรับนะครับ เรามาดูเส้นทางวิ่งของเรานะครับ ก็ถือว่าดีพอใช้ได้ครับ ที่น้ำตกแม่วะอันนี้ ด่านเก็บค่าบริการด้วยครับมีเก็บค่าบริการ บรรยากาศดีมากธรรมชาติ ตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติแม่วะนะครับ ก็มาหาสถานที่วิ่ง นะครับก็ก็มีคนวิ่ง ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมครับ ดูทีมงาน ถึงแล้วจุดหมาย
มีคนวิ่งอยู่สวัสดีครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเข้าได้น่าจะเข้าได้อยู่นะ เพราะคนไม่เยอะ เดี๋ยวนี้อุทยานเริ่มปิดนะ แต่เราก็มาเดินมาวิ่งดูบรรยากาศกันครับ
โอ้ถ่ายคลิปวันนี้ สวัสดีครับลุง
อ่า
ออกกำลังกายหน่อย
โอ้นี่มาครั้งแรกเหมือนกัน
เอ้าไม่เอาแต่มา
บรรยากาศครับ
เข้าข้างในก็ได้เนาะออกข้างนอกเนาะ
ครับข้างในเข้ามาได้กะ เขาปิดแล้วเนาะ อ๋อในช่วงโควิดนะปิดอุทยาน
เดินเดินเข้าไปก็ไม่ได้
อ๋อนี่เก็บค่าบริการนะ
โควิด
ก็มาวิ่ง
ปิดช่วงโควิด
วิ่งเส้นนี้แล้วครับ
พี่แคทพี่แคทเบื่อได้เลย
อันนี้วิ่งแล้วกะ อ๋อ อันนี้วิ่งขึ้นมา โอ้ฟิตฟิตฟิตคนเดียวอะครับ อ๋อ ดูบรรยากาศทางเข้า โอ้อันนี้ไปน้ำตกอีกกิโลครับเนี่ย โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนาะ เออก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้หยุดโควิดเราก็มาวิ่งเบาๆพอ มาถึงก็เก็บภาพก่อนวิ่งครับดูหน้าตานักวิ่ง อุทยานแห่งชาติแม่วะ อันนี้สายสายโปรสายโปร อันนี้คืออันนี้โปรสุดคนนี้ เสื้อเหลืองเนี่ยครับโปรสุด
ที่มีกระเดือดพี่
ที่เสด็จนะ วิ่งมาแล้วหลายสนามครับ นี่ บอกสู้วันนี้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้กี่โลครับ
วันนี้หกโล
เอาวันนี้เอากี่โลดิ
โอ้ ลงไปนี่ สองโลพอ
สองโลพอนะ
เพราะว่ามันต้องขึ้นวิ่งขึ้น
เออแต่วันนี้ลมเหมือนมีหน่อยๆครับ
เฮ้ยงั้นออกไปรับเลย
ฮะ
ออกไปรับเข้ามาเลย
เออเดี๋ยวรออยู่เลยครับ
เออ วันนี้กลับเบาๆครับ
พูด
เอาโชว์การยืดเส้นหน่อยดิ
แค่วิ่งขึ้นดอยนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วันนี้เอกบอกเอาสัก สิบโล
สิบโลก็ออกไปปากซอยเลย
เออปากซอย
ใช่ไหมนู่นเลย
น่าเลยพี่
เอ้าก็จะเอาสิบโลอะ
นะ นี่ยืดเส้นก่อนครับ
พี่ไม่ไหวพี่ขึ้นรถนะ
ดูการยืด ออกกำลังกายวันละนิด
ออกไปถึงโรงเรียน
ไม่ต้องเยอะครับเบาๆ
เอาให้เกินห้าโลนะ
ถ้าถึงบ้านคนก็ จอดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทาง จะวิ่งไปทางนี้ครับ ได้สักนิดหน่อยพอละไม่ต้องเยอะ เอาวิ่งดิ
Run.
ยืดครับ เฮ้ยดู ดูนักวิ่ง สมัครเล่นนะไม่ใช่อาชีพ
วันนี้ไม่มีงานร้องเพลงครับ
<laughs> ไม่ใช่คัมภีร์เหรอ
ที่มีเสด็จ
อ๋อพี่เสือไม่ใช่คัมภีร์ครับพี่ซีเสด็จนี่ชอบวิ่งมากเลยเนี่ย
เอสเด็ด เจ็ดเรื่องนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอสักพักจะไปครับ <laughs> อ่ะโอเคครับนี้ก็จะเริ่มวิ่งครับนี้สายนี้เขาจะ สิบโลนี่ดูพี่แอด นี่
นี่แค่สองโล
เอาสองโลครับเดี๋ยวเราจะตามไปครับ ดูบรรยากาศนี่สักขยามครับ นี่ฟิตวิ่งอ้าววันนี้นี่วันนี้พี่แอดบอกเอาสักสองโลครับ นะ
ได้เยอะ
เราเบาๆครับวันนี้ สายวิ่ง เนี่ยนะสายแข็งเข้าไปคนแรกครับเขานำแล้วครับ แล้วมืออาชีพลงเขานี่ชอบมากแล้วนะ ตอนขึ้นนี่ไม่ไหวแล้ว นี่เราเบาๆครับสายเบาๆ อืม ได้เลยสักสองโลสามโลพอละ อ๋อปล่อยเขาไปก่อนครับ แต่บรรยากาศมันเย็นกว่าคุณเหรอล่ะ เออมันเหมือนมันถ่ายเทกว่า แต่เมื่อวานร้อนครับ เมื่อวาน ไปที่อุทยาน ลมไม่ค่อยมี อ่ะช่วงนี้ นักวิ่งอาชีพเริ่มห่างครับ เอกหายไปแล้วครับ นี่ขึ้นดอย ดอยแล้วเหนื่อยครับ ดูลุงแอดกัน ดูข้างหลังครับ ช่วงขึ้นดอยครับ นี่ นักวิ่งสมัครเล่น อาชีพอยู่ฝั่งนู้น เริ่มหายใจแรง โอ้โห เอกไปไกลมากครับ ไปนู้นแล้ว ศักดิ์สยามสู้สู้ เอาเริ่มหมดแล้ว ลุงแอดพอแล้ว วันนี้กะเบาๆครับ ดูบรรยากาศ โอ้มีนกด้วยนี่ นี่ กรรมการเส้น ทางวิ่ง ก็ออกกำลังกายนิดหน่อยครับ ไม่ฝืนนะ ก็เน้นสุขภาพ สายแรงเข้าไปแล้วสองคนครับ เราสายสมัครเล่น หน่อยก็พักครับไม่ไหวหยุด ให้สายแรงมาก่อนครับ เราสายสี่ห้าโล ขาแรงสิบโล ก็มาวิ่งตามเส้นทางธรรมชาติครับ อากาศก็ ร้อนเหมือนกัน ไม่ค่อยเย็น โอเคครับ ดูเส้นทางต่อไปครับ เดินต่อ เรื่อย ลุงแอดบอกเฮ้ยแล้วครับ อ่ะรู้สึกไงครับ
สบายครับ
โอ้โหบอกฟิตมากเดี๋ยวกลับไปเอาลูกแฝดนะครับ น้องอเจ้าอเนียว ออล่า เออ
เอาทุกอ
เอาอครับ ฟิตครับเพื่อลูก อ้าวมีแผนกต้อนรับแล้วครับ หมาเห่ารอแล้ว โหมาเยอะเลยฮะเนี่ย สงสัยเขาไล่ทีมนั้นไปแล้วมั้งเนี่ย มีแผนกต้อนรับกองเชียร์ด้วย โดนแล้วใจเย็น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  เฮ้ยเฮ้ยโดนเจ้าถิ่นครับ
จริงเว้ย
มีห้าตัว ลุงแอด เจอ
ว่ารังแกสัตว์
เจอเจ้าถิ่นครับโอ้ โอ้เจ้าถิ่น จะล่อ เหมือนเมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี้แบบโอ้โหเดินตามเลยครับไปไกลแล้ววิ่งไล่อะ เจอเจ้าถิ่นประกบ กลับไปเดินไปก่อนครับ ช่วงนี้ก็วิ่งมา ได้สองสามโลนะ รถตามมาแล้วครับ โอ้อดใจไม่ไหวครับพี่แคทครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับมาส่งแล้ว รีบมาแล้วครับ เออ โอ้ไม่มีอะไรทำรีบกลับแล้วครับ ฮะ เออ เอาขึ้น โอ้ยังไม่ยืดเส้นเลย อ่า
ตึงเลย
ถึงแล้วครับ รถบอกอดใจไม่ไหวมารับแล้วครับ สายแรงครับก่อนหน้านี้นะฮะ อ่า
โอ้โห
อ่า ลุงแอดบอกเหนื่อยแล้ว วันนี้เหมือนได้น้อยกว่าเมื่อวานนะ วันนี้สามโล น่าจะได้
ไม่เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวไปไม่ถึง
อ่าเลยรถมารับส่งครับดูบรรยากาศเส้นทาง ที่แม่วะอำเภอเถิน ลำปาง ก็สายแข็งเข้าไปก่อนนู่นแล้วครับ เราก็สายสมัครเล่น
สายเฉียว
สายชิว ดูบรรยากาศครับ วิ่งมาแล้วนิดชีวิตแจ่มใส หมดแรงมาพี่แอดนะครับ อ้าวเขาวิ่งกลับแล้วครับ เฮ้ย ไป เขาวิ่งกลับแล้วครับได้กี่โลครับ เออสายแข็ง ได้ห้าเอง
หมดแล้ว อ่ามันมาเร็วมันหมด
ไม่หมดแล้ว เนี่ยฮิสโนนู่นครับ ได้ห้าโลครับ ห้าโลเนี่ยเหรอ โอ้โหห้าโลเว้ยนี่สายแรง
ไม่มันมันไปเนี่ยห้าโลจากนี้ไปถึงนู่นอ่ะ
อ๋อ ได้ห้าโลครับ สิบเขาจะเอาสิบโล
สิบ
กิ
เออ
โลไม่ไหว
โลพี่พี่เดิน
ฮะ
กิโลพี่
ก่อนเนี่ยถึงเนี่ยหน้าเนี่ย
ถึงเนี่ย
วัน
สามโลมั้ง
ถึงกิโลเนี่ยประมาณสี่โล
อันนี้สี่ละ
อืม
เออ ประมาณสามสี่โลน่ะ
เพราะว่ามันหลักกิโลที่หนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
แล้วกลับมานี่ห้าโลดีเนี่ย
เออ
โหถึงไหม
ประมาณสี่โล
เออดูนักกีฬาครับ ดูกล้ามเนื้อเยอะมาก นี่
ไขมัน
นี่สายแข็งไปก่อนคนแรกครับทิ้งกันครับ
ก็ให้บอยวิ่งตามทันนะดิ
มัวถ่ายคลิปครับพูดอยู่ครับดูพี่แอดอย่างเดิมแอดอยู่สองรอบครับดูแอดไม่ไหววันนี้ขอเบาๆวันนี้มีมีที่ถ่ายรูปด้วย คนมาส่งไม่มีที่ถ่ายรูป
ง่อม
เงาเงามาไม่เป็นไรครับอะไรนิด
แต่มันก็ได้เอริมน้ำอ่ะ
เลาะริมน้ำมาเลย
เข้าทางที่มันมีสองเลน เปิดแล้วเลี้ยวเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวใครติดลมก็วิ่งต่อครับ เราสบายสบายครับ
ไม่เอาแล้วแหละ
อ่ะ
กลับแล้ว
เราได้เหงื่อแล้วใช้ได้แล้ว
ผมเหนื่อย
มาแล้วนิด เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้โหเอบอกเหลืออีกห้าโลวันนี้ได้ห้าโลเองขออีกห้า
แรงยังเหลือ
คือดูเก้าดูเก้านี่ ลาถ้วยรางวัลไปปีนี้สิบกว่าใบครับ
อุ้ยเฮ้ย
ที่เหลือแตกไปห้าหกเจ็ดใบ
งานจัดจะไม่ถึงเลยพี่
อ๋อละ
จัดไปงานเดียวอยู่เลย
อ๋อ
แห้วด้วยนะ แห้วเหมือนกันเลย
พี่ พี่เสด็จ แย่เลยครับผมบอกวันนี้ว่าแย่เลย
พี่แคทไม่มาสักทีเหรอ
ไม่หรอกกลางติดลมกันอยู่เหมือนกันแหละ
ไม่ถ้าถ้าเกมไม่มาก็มาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆ
น่าจะวิ่งไปเรื่อยแหละ
น่าจะสองสามโล แค่สองวัด
โอเคครับ
ตกแบบ
เอ้ยมันเหมือนมันมันเหมือนจะไปท่าหลวงได้เนี่ย
โอ้ยนี่
ได้
ท่าหลวงเนี่ยเออ
เนี่ยมาท่าหลวงเนี่ย
ก็เส้นท่าหลวงไง
เออเส้นท่าหลวงเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยท่าหลวงอยู่ตรง
เนี่ยขวาบ้านท่าหลวง
ใช่
หลงละหลงละหลงทางละ
วัดเขาแก้วปินหวาน
ไปท่าหลวงได้สองแคว
โอ้ทางจอดที่เดิมที่พี่จอดแล้วแหละจอดที่เดิมก่อน
อ่า ช่วงนี้ก็ วิ่งเสร็จแล้วมาถึงจุดหมายที่พักนะครับ บอกวันนี้พี่แอดได้สามโลสี่โลพอใจแล้ว
สี่โลแบบ
บอกเอกกำลังติดลมแล้วครับ
ห้าโล
นะห้าโลโอ้นี่ติดลมครับ
แคทพี่แคทเอาจอดแบบเดิมก่อนก็ได้เมื่อกี้
เอาไว้ เอาไว้โอกาสหน้าครับถ่ายคลิปรอบหน้า
เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าแล้วตูดมันพอดีเลย
เดี๋ยวรอบหน้าเป็น อี พี ต่อไป สิบโลครับพอไหมพอใจไหมวันนี้พอแล้วใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวเอกบอกว่ากลับไปวิ่งที่บ้านต่อ
แลบ
วิดพื้นต่อพี่
วิดพื้นต่อนี่คือนี่สายฟิต
เล่นเป็นกิ้งเล่นเวท
อ่ะดูบรรยากาศเก็บภาพ ความทรงจำกับการวิ่ง
นั่งนานยึด
เพื่อสุขภาพ
เส้นยึดเส้นยึด
ที่น้ำตกแม่วะนะครับ
เราวิ่ง
อ่ะเป็นไงครับวันนี้ ปิดทริปกันทริปนี้กับการวิ่ง วันนี้ได้น้อยไม่ถึงสิบโลครับ
เพราะว่า
ได้ห้าโล อ่าไปถึงจุดหมายครับ ที่ศักดิ์สยามนะครับล้อมแรด ตอนนี้ก็ จบคลิปนี้ครับ การการจากการวิ่งเส้นทางครับ ก็ ขอสวัสดีคลิปนี้ครับ อ่าลุงแอด bye bye นะครับ เออ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเคครับสั้นๆนะครับเก็บความทรงจำกับการเดินทางวิ่งครับ โอเคครับ bye ครับ
การวิ่งที่ดีต้องวิ่งเข้าป่า
เผื่อเจอเจอช้างเผือก
ห่างไกล ห่างไกลจากเอ้ยไม่ใช่ห่างไกลโควิด
โอเคครับ